สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้สละมาหอดน้องเป็ดเนาะสละมาเลาะเที่ยวน้องเป็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่สละก็มาหอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อากาศก็หนาวหลายพี่น้อง อากาศเย็นหลาย แถวแถวปากซองเนาะแถวนั้นน่ะฝนตกเนาะ ย่างเลาะเบิ่งกันเลยพี่น้อง ในหอพอมีสวนสัตว์อีกเนาะ นำมานำมา ดอกซากุระลาว <laughs> บ่จักว่าเขาเอิ้นอีหยังอันนั้นนั่นสละว่าดอกซากุระลาวเนาะ อากาศเย็นเนาะพี่น้องอุ้ยหนาวหลายแถวปากซองฝนก็ตก ก็เป็นแบบ หมากมันคือดอกคูณไหนมาเบิ่งกันเลย เด้ หมากมันเป็นแบบดอกคูณเนาะ แต่ว่าดอกมันคล้ายคือดอกซากุระนี่ <laughs> บ่ถึง งามแท้เว้ย คือคือดอกซากุระอันแต่ว่าหมากมันเป็นแบบดอกคูณจักดอกอีหยังดอก บ่จักชื่อ ใบเป็นแบบใบอีหยังวะเฮ้ย บ่จักเนาะ ย่างมาทางนี้กันเลยพี่น้องเฮามาเบิ่งกัน อันนี้เขาเอาอีหยังเฮ็ดเนาะ ไม้ไผ่ป่าเฮ็ดเนาะ สวนสัตว์เฮามาเบิ่งมีหยังแหน่เนาะนี่ อันนี้กกแปลกบ่ คือสิแม่นแหละเห็นแค่แคมทาง อันนี้ก็คือไม้ไผ่ป่าเขาเฮ็ดแบบนี้เขาเฮ็ดแบบทางเข้ามาเบิ่งสวนสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศหนาวหลาย เด้เห็นเห็นตัวสัตว์แล้ว ตัวตัวเยื่องไงเนี่ยอันนี้ แบะ <laughs> ตัวเยื่องมันสิฮ้องแบะแบะบ่ล่ะ อันนี้คือตัวเยื่องมาพี่น้อง เบิ่งหน้ามัน บ่เห็นมันแต่มันบอดมันบ่แนมมาทางนี้คล้ายคือคล้ายคือแบะเนาะ มามาทางนี้เลยพี่น้องเอามาเบิ่ง อันนี้ตัวตัวพานบ่ล่ะ ตัวพวงตัวพาน น่าจะเป็นตัวพานเนาะบ่แม่นตัวบวงวันนี้เนาะ เราบ่จักซ้ำเนาะ มันจะมีนกก็จะมีเนาะพี่น้อง ย่างมาเลย บรรยากาศหนาวหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ อยู่ท่าแตงเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ อยู่อิหยังเขาเอิ้น ริสอดท่าแตงเนาะ มันกลายปากซองมาเนาะ อากาศก็จะเย็นหลายแถวนี้ แถวปากซองฝนตกเนาะพี่น้อง เปียกเบิดเลย โตมันงามใช่ปะ โอ้ย ตัวใหญ่ มันคือตัวหนึ่งหันโตโตสีลายๆหันเนาะ มันลายๆบางหนึ่งหันกว้างเนาะพี่น้อง อันนี้คือพางเนาะ คือกัน <laughs> คือกัน คือแม่ก็ออก ยาวมาเลย นำมานำมา นกนกอีก ใส่นอกป่าแล้วเนาะสิหาเบิ่งชื่อมันไปสิบอกชื่อแต่นกอีหยังเนาะพี่น้อง อุ้ย นกยูงบ่ มันสิเป็นนกยูงเนาะ แต่ว่ามันแบบบ่มีสีอันนั้น มันเป็นแบบนกยูงสีขาวหั้นเนาะ คือ คือว่าสลาเคยเห็นก็มีนกยูงมันจะมีบ่อนนี้มันเนาะ มีหยังเขาเอิ้นก็คือสิแม่นเด้อพี่น้อง คือสิแม่นตัวนี้แหละล่ะ อู้โต คือไก่เนาะ โอ้แม่นๆนกยูงอีหลีนี่เด้ ตัวมันเป็นสี โอ้มันน้อย หางมันพี่น้องส่ำกระโปรง ถ่ายใกล้ โอ้ยสารงามเฮ้ย อยากเห็นตอนมันยืนเด้ มันมันนอนเนาะบ่เห็นตอนมันยืน คันมันยืนแฮ่งสิงาม แบบว่าหางมันฟื้นขึ้นมาเนาะ โอ้ยงาม หากก็เคยเห็นแน่นกยูงนี่ครั้งแรกเลย ไป ไปต่อ อันนี้บ่อนถ่ายรูปเขาเจ้ามักจะถ่ายรูปเนาะ <laughs> โอ้ เขาเอายิปซีเนาะเก็บเนาะ ก็เป็นทางเป็นทางเลย ข้างในก็เป็นแบบ เฮือนจั่งซี้เนาะพี่น้อง ขึ้นได้เนาะ มีอันนั้นมีคันไดขึ้นได้คือกัน มีทางนี้เนาะพี่น้อง คันไดขึ้นขึ้นฮอดเทิงเนาะ ขึ้นฮอดเทิงแล้วมันก็เราก็จะเห็นแบบเราเบิ่งแต่พู้นเราก็จะเห็นภาคนั้นแล้วก็ภาคนี้ภาคนั้นเลยเนาะ มาเลยพร้อมๆกันเลย ทุกคนก็คือสิเคยเห็นเนาะบ่อนนี้เขาเจ้าแบบคู่ฮักเนาะเขาจะมักถ่ายเนาะแบบว่าสลับบ่มีคู่ <laughs> ข้อยและเจ้าเนาะมันจะถามหัวใจเนาะพี่น้องเนาะคู่ฮักเขาจะมักถ่ายบ่อนนี้เนาะหนาวสั่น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 หลายคนหนาวเรายังออกไปเลยไปว่าหางอ่ะย่างอ้อมก็เลยเราก็สิไปเบิ่งแถวหยังเขาเอิ้นเนาะเนาะเป็นหนองเนาะเขาขี่แบบมีเป็ดมีหยังนำเนาะมีมีสะพานนำบ่เราก็บ่จื่อปานใดเพราะเรามาหาก็ครั้งหนึ่งสองครั้งอุ๊ยหนาวสั่นสั่นเบิ่งแต่นี่นี่แฮ่งงามเลยแตงริสอดยามยามนี้เขาบ่ได้ขี่เป็ดเนาะอือฮึเนาะเราย่างมาลงนี่เนาะพี่น้องเรามาเบิ่งย่างมาเด้ออันนี้ก็คือแบบมันเป็นแบบรูปเรือเขาแต้มเป็นรูปเรือเนาะเขาตั้งเป็นแบบสีสันที่งามเนาะพี่น้องอยู่แคมป์น้ำแฮ่งหนาวพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเป็ดที่ว่าเขาขี่ในหนองเขาจะเอิ้นว่าหนองเป็ดเนาะรีสอร์ทย่างได้บ่วะตกอยู่นี่พี่น้องเขาเฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบอิหยังแถวนั้นหั้นเนาะเขาเฮ็ดเป็นตูบแล้วนั่งเล่นอิหยังนักท่องเที่ยวเข้ามานั่งเล่นเนาะนั่งกินเบียร์กินหยังเนาะพี่น้องอาจจะม่วนซื่นเนาะอากาศก็หนาวหลาย <laughs> ตอนนี้สั่นแรงเลยพี่น้องเอ้ยอยากขี่เป็ดเดะแต่ว่าเจ้าของบ่มีเนาะย่างไปพุ่นก็ได้แต่ว่ามันมีอันนั้นเนาะเดี๋ยวเราจะย่างไปทางทางพุ่นแล้วเนาะตอนนี้ย่างบ่ได้เนาะกลับไปคืนแต่เสียงเพลงไปทางนั้นแล้วมันจะบ่มีเสียงเพลงพอย่างวนไปวนมาเนาะพี่น้องจะสิไปทางใดเนาะเดี๋ยวเราไปยืนถ่ายรูปบ่นั้นเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวนี่เนาะ <laughs> ถ่ายรูปบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยใครอยากมาก็เชิญมาเด้อพี่น้องตอนนี้บรรยากาศมันเย็น ใช่ๆเสียงเพลงมันบ่ดังโพดบ่ได้ไปทางดอกไม้ย่างมาเบิ่งจ้าชมทิวทัศน์บรรยากาศอ่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายแล้วพี่น้องเนาะแต่มันก็มืดหลายเพราะมันคือฝนสิตกอยู่ประมาณนี้เนาะลมหนาวเย็นแต่ก็เพราะมันทางนี้มันจะแบบอากาศมันก็สิประมาณนี้อะเนาะอากาศหนาวเนาะพี่น้องประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเรามายืนเบิ่งหน้าเนาะบางหนึ่งเราบ่ได้มาเบิ่งเบื้องนี้เนาะพี่น้องผู้คนใดที่มาฮอดพี่เขาเจ้าก็สิมาถ่ายรูปบ่อนนี้เนาะเพราะว่ามันจั่งรู้ว่าเออเรามาฮอดถ้าอันนี้เนาะบ่อนท่าแตงผานริสอดว่าซั้น <coughs> คันเรามาฮอดพี่เราบ่ได้ถ่ายรูปบ่อนนี้ก็ถือว่าเรามาบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะเรามาฮอดพี่แล้วเราก็ต้องได้ถ่ายรูปเนาะเพราะว่าเป็นที่ระลึกนั่นเองพี่น้องบ่แม่นหยังเป็นที่ระลึกย่างมาเลยพี่น้องนี่ก็มันเป็นดอกไม้ที่เขาปลูกไว้แล้วเขาก็เฮ็ดแบบมันเป็นแบบโปร่งๆให้มันดอกไม้อยู่เทิงมันก็งามเนาะพี่น้องก็เบิ่งสวนสัตว์คือเก่าโอ้ตัวอิหยังหั้นเราก็บ่เห็นนะหม้องหนึ่งหั้นหาหาก็เห็นเลยนี่โตโตแพะบ่คือสิแม่นประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้องสีหยังคือสิแม่นโตแพะมีแต่สองโตเนาะมันสิฮ้องจั่งใดว่าจั่งมันมันสิมาพี้ <laughs> มันทรงสิหนาวมันจั่งเข้าไปนอนโอเคเราก็ย่างไปพู้นเนาะย่างต่อไปพู้นอีกบ่ได้ถ่ายรูปมันก็จักมันบ่ดังว่าซั้นโอเคตอนนี้สลาก็สิขึ้นอันนี้เนาะขึ้นเทิงเนาะเราสิไปเบิ่งว่าแต่บ่มุมสูงเนาะพี่น้องมุมสูงไปฮอดสูงมันก็สิงามกว่าเนาะโอ้ คันกกอันนี้เป็นดอกก็คือสิงามเลยเนาะแต่มันเป็นดอกเนาะ เอามาเบิ่งมุมสูงก่อน เบิ่งแต่นี้ไปพุ่นก่อนเด้อ ถ่ายรูป เบิ่งแต่นี้ไปพุ่นพี่น้องโอ้ยงามเนาะ แต่อันนี้มันก็บ่ได้สูงปานใดเนาะ คันกกนี้เป็นดอกแฮ่งสิงามนะมาเบิ่งอันนี้กันบัดนี้ มุมสูงมันก็งามมีแต่ภูแต่ผาเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่เนาะ อากาศก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็ฝนตกมาแต่ว่ามื้อนี้นี่คือว่าเป็นแบบดีสำหรับสาระเนาะฝนบ่ตกเนาะเส้นที่สาระบ่ได้มาฮอดนี่ก็ฝนบ่ได้ตกอยู่นี่ตกตกอยู่พุ่นเนาะเปียกเบิดตกอยู่ปากซองมาฮอดพี้ก็เซาตกเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้สลาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ จบกับดอกซากุระลาวเนาะพี่น้อง ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้สลาก็สิขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้สลาแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิลาไปก่อน บ๊ายบาย.